ผมอะรู้สึกผิดกับมันอยู่เรื่องหนึ่งเว้ย รู้สึกผิดกับมันอยู่เรื่องหนึ่งจนตอนนี้ผมแม่งยังจำฝังใจอยู่เลยสวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OPZ TV นะฮะถ้าผู้ชมได้เห็นหน้าผมตอนนี้ก็คงจะเข้าสู่ช่วงรายการไอ้บูมเล่าเรื่องกันอีกแล้วนะครับนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาในช่วงดราม่าความลงความรักอะไรก็ตามแต่นะครับแต่จะมาพูดถึงเพื่อนผมคนหนึ่งครับซึ่งแน่นอนครับว่าคลิปนี้ลงไปปุ๊บไอ้เพื่อนผมคนนี้มันก็ต้องดูแล้วก็ทักมาหาผมแน่นอนว่าไอ้เหี้ยมึงนินทากูแน่ๆนะครับก็เป็นเรื่องของผมนะครับกับมันนะครับที่ตอนที่ผมยังเรียนอยู่โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีก็คือตั้งแต่ม.1 เลยนะครับเป็นเพื่อนคนแรกแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันที่บ้านนะครับแต่ว่าหมายถึงว่ายังพูดคุยกันยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะครับมาจนถึงทุกวันนี้ก็เริ่มเดิมทีก่อนเลยนะครับตอนผมเข้าไปยังโรงเรียนเมืองครั้งแรกเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกผมเป็นเด็กที่ติ๋มมากเลยเพราะว่านะอย่างที่บอกผมเรียนโรงเรียน เอกชนมาโรงเรียนอนุบาลกุลบุตรครับในนั้นนี่ก็ผมก็เป็นเด็กติ๋มๆนะฮะผมก็เป็นเด็กติ๋มๆเรียนตั้งใจเรียนแต่พอว่ามาอยู่ที่นี่ปุ๊บมันก็ทำให้หลายๆอย่างมันทำให้ผมเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าวันแรกที่ผมเข้ามาที่นี่เลยคือแม่งไอ้เหี้ยเด็กหลายคนอะเวลาจบป.6 มามึงไปเรียนต่อที่ใหม่มึงต้องหาเพื่อนใหม่ใช่ไหมยังไงก็ต้องมีเพื่อนใหม่ครับซึ่งการหาเพื่อนใหม่มันเป็นแบบว่าเรื่องที่แม่งโคตรจะตื่นเต้นเลยเหี้ยมันตื่นเต้นมากๆคือเราจะเข้ากับเพื่อนคนนั้นได้ไหมอะถ้าเราไปเจอเด็กเกเรแล้วมันจะทำยังไงดีถ้าเกิดเราเจอรุ่นพี่ที่นิสัยไม่ดีแล้วต้องทำยังไงดีประมาณนั้นนะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะตอนนี้ผมเข้ามาปุ๊บอ่ะแล้วเขาเรียกว่าเรียนปรับพื้นฐานจะมีการเรียนปรับพื้นฐานก่อนเพื่อที่จะแบบว่าปรับพื้นฐานความรู้ต่างๆนานานะครับแล้วก็สอบเข้าห้องนะว่าเราจะแยกไปอยู่ห้องไหนเหมือนกับที่ผมเคยบอกนะก็เพื่อนคนนี้ครับตอนเรียนปรับพื้นฐานด้วยกันน่ะผมแม่งไปเจอมันเว้ยเจอมันในโรงเรียนเนี่ยฮะเนี่ยตอนนี้มันโอ้โหเขาก่อสร้างเลยวะเนี่ยอาคารใหม่เลยวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนั่นเดี๋ยวขอย้อนไปยังปี สัก2008แล้วกันอ่ะ2008นี่อาคารยังไม่มีนะครับเนี่ยฮะ ผมก็เจอมันนะครับผมเดินเข้าไปในโรงเรียนด้วยแล้วก็แบบ ไอ้เหี้ยไม่รู้จะทำยังไงดีวะวันแรกไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงดีวะผมก็ไปนั่งอยู่แถวๆตรงนี้ผมไปนั่งอยู่แถวๆตรงนี้นั่งปุ๊บมองไปมองมา ไอ้เหี้ยคนนั้นแม่งรุ่นเดียวกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขามาเป็นม.4 หรือเขาเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยคนนั้น เฮ้ยเราจะมีเพื่อนกับเขาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วก็มีคนคนหนึ่งครับเขานั่งอยู่ตรงบริเวณริมเสาธงบริเวณแต่ตรงเนี้ยเนี่ยแต่ตรงเนี้ยเขานั่งอยู่เป็นผู้ชายคนหนึ่งหัวเกรียนๆเลยเหี้ยหัวแม่งยังเกรียนอ่ะไอสัตว์หน้าตาแม่งแบบโคตรติ๋มอะไอ้เหี้ยติ๋มเหมือนกูเลยไอสัตว์ตอนนั้น คนนี้แม่ง เราก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันอะเราไหนเราลองเดินเข้าไปคุยกับเขาหน่อยแล้วกันนะเผื่อว่าเราจะอาจจะได้เพื่อนใหม่อย่างน้อยก็ตอนนี้แล้ววะผมก็เลยเดินเข้าไปครับเดินเข้าไป หวัดดี ชื่ออะไรเหรออ๋อเราชื่อหนึ่งเราบูมนะมาเรียนใหม่ด้วยกันใช่ไหมเราก็มาเรียนใหม่เหมือนกันแล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งด้วยกันครับนั่งด้วยกันแล้วก็แบบมันก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากนะอารมณ์แบบเพิ่งมาเจอกันอะแล้วแม่งยังม.1อะไอ้เหี้ยมึงเข้าใจเขามาม.1ป่ะม.1 มันเด็กกระโปงเลยไอ้เหี้ยยังไม่รู้เรื่องอะไรตอนนั้นน่ะมือถืออะไรก็ไม่มีการแบบอะไรทั้งนั้นมาเจอกันหน้างานอย่างเดียวเว้ย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราสองคนนะครับก็เหมือนกับว่า ก็ต่างคนเราก็มีเพื่อนแล้วนะอย่างแล้วก็มีเพื่อนณตอนนี้โอเคทีนี้ครับก็ถึงเวลาเข้าแถวครับถึงเวลาเข้าแถวเราก็ผมก็ไปกับไอ้หนึ่งนะครับไปยืนต่อแถวกันแล้วก็ขึ้นห้องเรียนนะครับก็ขึ้นเนี่ยขึ้นอาคารนี้นะครับและอาจารย์ก็จะแบบว่าแจกแจงนะครับว่านักเรียนคนไหนอยู่ห้องไหนซึ่งผมกับไอ้หนึ่งอ่ะมาจากเขตเดียวกันนะครับแล้วก็ผมกับหนึ่งอ่ะ อายุเท่ากันนะครับก็เลยได้อยู่ห้องเดียวกันเว้ย ไอ้เหี้ยก็เลยได้แบบปรับพื้นฐานห้องเดียวกันเว้ยเราก็แบบมาเจอกันทุกวันเลยครับมาเจอกันทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็มันก็มีเพื่อนใหม่คนอื่นด้วยนะเพื่อนใหม่คนอื่นในตอนนั้นนะครับแต่ว่าพอหลังจากจบปรับพื้นฐานแล้วเราก็ดันแยกห้องกันแต่ว่ากับไอ้หนึ่งเนี่ยคือมันโชคดีตรงที่ว่าพอสอบปรับพื้นฐานปุ๊บอะ ตอนนั้นอะผมแม่งใจเป้วและไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าไอ้หนึ่งไปอยู่ห้อง8กูอยู่ห้อง7หรือไอ้หนึ่งไปอยู่ห้อง2กูอยู่ห้อง5เนี่ยแม่งจะทำยังไงวะไอ้เหี้ยจะทำยังไงวะไอ้สัตว์กูแม่งเพื่อนคนนี้แม่งไอ้เหี้ยรู้สึกว่าแม่งคือมันถูกชะตาที่สุดแรกกับไอ้ชายคนนี้กูยังไงกูก็ต้องแบบขอแล้วว่าเหี้ยให้อยู่ห้องเดียวไอ้หนึ่งว่าเหี้ยให้อยู่ห้องเดียวกับเพื่อนกูหลังจากวันปรับพื้นฐานครับเขาจะให้เราสอบแล้วก็คัดคะแนนคัดเกรดคะแนนว่าเราจะไปอยู่ห้องไหนโป๊ะเชะผมกับไปหนึ่งอยู่ห้องเดียวกันด้วยห้อง1/7ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอาเรื่องไอ้สัตว์คือแบบผมลิขิตแม่งมาแล้วว่าไอ้เหี้ยนี่จะถูกออกแบบให้เป็นเพื่อนมึงตลอดปีจนจบเว้ยเหมือนแม่งสวรรค์แม่งฟ้าประทานมาแล้วเว้ยผมก็ได้อยู่ห้องเดียวกับไอ้หนึ่งครับพอได้อยู่ห้องเดียวกันโอ้โหกูนี่แบบไอ้เหี้ยในที่สุดแล้วก็ได้อยู่ห้องเดียวกันไอ้สัตว์เพื่อนผมเนี่ยไอ้หนึ่งเนี่ยคือมันเป็นคนที่ นิสัยค่อนข้างที่จะขี้เล่นแล้วก็โคตรเบียวเลยเชี่ยแม่งโคตรเบียวแม่งบ้านนารุโตะมากเลยเหี้ยเวลาวิ่งเวลาเดินไปไหนแม่งชอบวิ่งท่าเนี่ย อีเซโนเซไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเหมือนเด็กมอต้นใครไม่เคยบ้างไอ้เหี้ยเป็นผู้ชายแล้วต้องวิ่งแบบนารุโตะไอ้เหี้ยคือมันแบบไอ้เหี้ยแม่งจะวิ่งอยู่ท่านั้นท่าเดียวเลยคือแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็ต้องทำให้กูวิ่งตามด้วยเหี้ยกูก็แบบพอมาคิดย้อนหลังแล้วไอ้เหี้ยแม่งโคตรอายเลยไอ้เหี้ยแต่ว่าไอ้หนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นคนที่แบบว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่ค่อยได้เล่นเกมมันไม่ค่อยเล่นเกมเว้ยมันไม่ค่อยเล่นเกมพวกเกมออนไลน์อะไรพวกนี้มันไม่รู้จักไอ้เหี้ยแต่ผมอ่ะเล่นเกมมันตั้งแต่สมัยประถมแล้วเว้ยแล้วไอ้เหี้ยผมเป็นคนแนะนำให้ไอ้หนึ่งอ่ะมาเล่นโยกังเว้ยแล้วมันก็ติดมากไอ้เหี้ยมันแบบโอ้โหบูมไอ้เหี้ยกูได้เล่นโยกังครั้งแรกกูรู้สึกแม่งยอดเยี่ยมมากเลยไอ้เหี้ยผมก็แบบตอนนั้นมันมีหนังสือโยกังหนังสือเกมโยกังผมก็เอามาให้มันอ่านประจำนะครับมันก็ได้อ่านแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเราสองคนก็นั่งอ่านกันนะครับนั่งอ่านกันเนี่ยแถวพวกเนี้ยมันจะมีพวกซุ้มแบบเนี้ยพวกซุ้มแบบเนี้ยนะครับมาปุ๊บนะเราเปิดกระเป๋าปุ๊บแม่งยื่นหนังสือโยกังแล้วก็อ่านกันแล้วก็จินตนาการกันว่าไอ้เหี้ยวันนี้มันจะไปเก็บเวลตรงนั้นวันพรุ่งนี้จะไปเก็บเวลตรงนู้นถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าทำให้เราแบบมีอะไรทำกันนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าในห้องเรียนนะครับเวลาช่วงม.1 เนี่ยตอนที่เราโดนรังแกกันน่ะคือแม่งกูกับไอ้หนึ่งแม่งจะถูกรังแกกันทั้งคู่เลยเพราะว่าไอ้เอ๋อกับไอ้เอ๋ออยู่ด้วยกันนะครับเป็น double เอ๋อนะครับพอเจอพวกไวโจก็ซะหน่อยนะครับไวโจแม่งเล็งพวกกูก่อนเลยเหี้ยคือแบบเป็นเหี้ยชอบไถตังกูไอ้หนึ่งไอ้สัสไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้เอ๋ออยู่ด้วยกันแล้วมึงแม่งเอาใหญ่เลยและไอ้หนึ่งอ่ะ ผมอะรู้สึกผิดกับมันอยู่เรื่องนึงเว้ย รู้สึกผิดกับมันอยู่เรื่องนึงจนตอนนี้ผมแม่งยังจำฝังใจอยู่เลยคือโรงเรียนเขาจะให้ค่าอุปกรณ์การเรียนครับกลับมาไม่รู้ว่าโรงเรียนทุกคนมีหรือเปล่าเราจะได้เป็นค่าอุปกรณ์การเรียนมากลับไปให้กับที่บ้านนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะกำลังเลิกเรียนไอ้หนึ่งเลยเลิกเรียนไอ้หนึ่งไอ้เหี้ยแล้วก็แบบหันไปคุยกันไอ้เหี้ยว่าเอ้ยเหี้ยหนึ่งโอ้โหแม่งมึงดูดีตั้ง500 บาทไอ้เหี้ย500 บาทที่ถ้าเราเอาไปเติมโยกังไอ้เหี้ยเราได้คลุมดีๆเยอะเลยนะเนี่ยไอ้หนึ่งก็แบบโอ้โหเออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละกูว่าจะให้น้ากูสัก200ไอ้เหี้ยที่เหลือ500ที่กูจะเอาเองเลยประมาณนั้นน่ะคือเราก็แบบเนี้ยเราก็เดินกลับบ้านกันตรงนี้ครับ2 คนเราก็เดินกลับบ้านกันตรงนี้2 คนครับแล้วเราก็คุยกันถึงเรื่องเงิน500ที่เรากำลังจะอุบอิบกลับมาเติมเกมอ่ะก็แบบโอ้โหมันจินตนาการกันแบบโคตรกว้างไกลเลยว่าโอ้500 บาทเนี่ยถ้าเราเกิดว่าเราเติมไอ้เหี้ยซื้อคุม249ใช่ไหมยังเหลืออีกนิดนึงแล้วก็แบบถ้าเราไปเราเอาของในเกมไปขายนะแล้วทีเนี้ยเราก็ซื้ออัพ item ต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหแม่งรับประกันเลยว่าแม่งเทพเลยเหี้ยกูแม่งอยากได้กระบี่แดงเพลงด้วยมึงเล่นอาชีพทวนใช่ไหมหนึ่ง กูแม่งอยากจะได้ทวนใหม่พอดีเลยเหี้ยกูเห็นคลุมอันนึงแม่งโคตรเข้ากับทวนเลยไอสัตว์พอมาถึงตรงนี้ ผมก็ไอหนึ่งเดินมาครับแล้วก็คุยกันเหมือนเมื่อกี้และทีเนี้ยเหมือนแบบเหตุแม่งจะลงใจเลยไม่รู้เหี้ยผมก็เลยบอกไอหนึ่งมาเดี๋ยวกูถือเงินให้ไอเหี้ยมึงเดินดีๆไอ้สัตว์เดี๋ยวกูถือเงินให้ไอ้หนึ่งก็เลยเอาเงินมาให้ผมนะครับเป็นแบงค์500นะเป็นแบงค์500ออกมาแล้วนะคลี่ออกมาแล้วนะคลี่ออกมาจากถุงแล้วเพราะโรงเรียนเขาจะใส่ถุงมาให้ใส่แบงค์500ใส่ถุงมัดถุงพลาสติกแล้วก็ให้นักเรียนนะครับแต่ว่าไอ้หนึ่งแม่งคลี่ออกมาแล้วผมเห็นมันเดินสะบัดไปบัดมาผมก็เลยหนึ่งนะมานี่เดี๋ยวกูเอามาไว้ที่กูก่อนไอ้เหี้ยแล้วผมก็ถือเงินเดินด้วยไอ้เหี้ยคือแบบไม่รู้คิดเหี้ยอะไรคือว่ากูน่าจะเป็นจังหวะซิทคอมครั้งแรกในชีวิตกูกูก็ถือเงินเดินถือเงินไอ้หนึ่งเดินมาตรงนี้ครับแล้วผมก็พูดว่าไอ้เหี้ยมึงดูกูถือดิไอ้เหี้ยที่ถ้าเกิดว่าแม่งตกท่อขึ้นมาแล้วแม่งไอ้เหี้ยมึงจะทำยังไงไอ้เหี้ยหนึ่งก็บอกไอ้เหี้ยจะตกทำเหี้ยอะไรอะและอยู่ๆก็แบบเหมือนแม่งหลุดมือผมเว้ย มาหลุดมือผมพอดีอ่ะหลุดมือผมแล้วแบงค์500เหี้ยหนึ่งแม่งก็ตกลงไปในท่อเหี้ยเนี่ยคือแม่งแบบจังหวะแม่งโคตรซิทคอมอ่ะเหมือนกูกับไอ้เหี้ยพีเลยอ่ะไอ้หนึ่งมึงว่าถ้าแบงค์500เหี้ยในสมมติแม่งตกท่อมึงจะทำหน้ายังไงไอ้เหี้ยหนึ่งก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงจะทำตกดิไอ้เหี้ยกู อยู่ๆแม่งก็แบบหลุดมือเหมือนเทวดาแม่งหยิบแบงค์500กูออกไปแล้วก็ไปโยนใส่อ่ะไอ้เหี้ยหัวใจกูตกไปอยู่ตาตุ่มเลย แต่หันไปดูเหี้ยหนึ่งหัวใจแม่งวิญญาณแม่งหลุดออกไปเลยเหี้ยแบงค์500แม่งกูยังจำได้ขึ้นใจเลยแบงค์500กูแม่งหยอดลงไปในรูท่อส้นตีนเนี่ยไอ้เหี้ยหนึ่งนั้นไอ้เหี้ยบูมไอ้เหี้ยบูมไอ้เหี้ยบูมเงินกู <laughs> คือคุณต้องเข้าใจนะสมัยนั้นน่ะไอ้เหี้ยเงิน500มันเป็นจำนวนเงินที่โคตรมหาศาลสำหรับเด็กผมเลยเว้ยสำหรับยุคเด็กผมอ่ะไอ้เหี้ยสมัยเรียนผม500 บาทแม่งน่าจะเปรียบเสมือนประมาณ 50,000 บาทได้อะไอ้เหี้ยคือมันตกลงไปในท่อ เหี้ยกูแบบรีบรีบก้มไปดูไอ้เหี้ยแม่งอยู่ในปลายท่อเลยสัตว์และท่อแม่งแบบไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้เพราะมันเป็นท่อเคลือบปูนด้วยเนี่ยปูนมันฉาบติดกันไว้อยู่เว้ยไอ้เหี้ยกูหันไปดูไอ้เหี้ยหนึ่งโอ้โหแม่งหน้าซีดเลยเหี้ยแม่งแบบสีแม่งเปลี่ยนเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจิ้งจกไอ้เหี้ยตุ๊กแกแม่งสีเปลี่ยนสีได้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้หนึ่งเพื่อนกูแม่งเปลี่ยนสีได้นะครับไอ้เหี้ยมันเหมือนมันจะร้องไห้เลยไอ้เหี้ยกูแบบไอ้เหี้ยเหมือนกูทำเพื่อนร้องไห้จบแล้วไอ้เหี้ยมิตรภาพอันแสนดีงามไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้เหี้ยความฝันโยกังไอ้เหี้ยแม่งจบแล้วไอ้สัตว์คลุมโยกงโยกังแผนทั้งหมดที่วางมาแม่งพังกับท่อน้ำเลยไอ้เหี้ยพังเพราะมือกูพังเพราะเทวดาหยิบแบงค์500กูหยอดลงไปไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้หนึ่งแม่งแบบแม่งเครียดมากครับคือแบบแม่งจะร้องไห้เลยกูแบบโอ้โหทำไงดีวะเหี้ยเอ้ย อ่ะไอ้เหี้ยโอเคไอ้สัตว์กูต้องสละแบงค์500กูไอ้เหี้ยไอ้แม่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบอกแม่ว่าเขาคืนไปแค่200แล้วกันไอ้เหี้ยเพราะมันมีอยู่700 บาทเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูให้แม่200ไอ้เหี้ยเดี๋ยว500กูให้มึงแล้วกันโอเคไหมไอ้หนึ่งก็บอกโอเคโอเคโอเคนะครับก็เลยแบบจบไปนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับนะความฝันโยกังของเราก็ต้องพังทลายลงตรงนั้นนะฮะก็มันเป็นเรื่องเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะฮะไอ้หนึ่งก็ไอ้เหี้ยพอมาคุยถึงเรื่องนี้พวกมันก็ด่ากูอีกนะครับมันก็ไอ้เหี้ยกูยังจำได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ คือผมจะบอกว่ายุคประมาณช่วงม.2 ม.3 เนี่ยจะเป็นยุคที่แบบว่าผมจะหันมาเกเรแทนแต่ว่าไอ้หนึ่งเนี่ยก็คงยังเป็นไอ้หนึ่งนะครับยังเป็นเพื่อนที่แสนดีแล้วก็ไม่เป็นคนไม่เกเรหนึ่งเป็นคนไม่เกเรครับหนึ่งเป็นคนไม่เกเรหนึ่งเป็นคนยอมคนใจดีแต่ว่าแบบยอมคนอ่ะมันก็เลยแบบในสังคมโรงเรียนมันก็เลยถูกกลั่นแกล้งนะครับผมอ่ะคุยกับไอ้หนึ่งไว้ว่าไอ้หนึ่งตอนนั้นผมคุยกันตอนช่วงม.2 หนึ่ง กูจะไป อยู่กับไอ้พวกเด็กเกเรนะเพราะว่ามีอะไรพวกกูจะได้ช่วยมึงได้นะครับตอนนั้นผมคุยกันหนึ่งเลยว่าผมอาจจะไม่ได้เดินข้างมันแล้วนะครับแต่ว่าแบบว่ากูยังแบบสามารถไปคุยอะไรกับมึงได้อยู่นะครับแต่ว่ากูคงจะไม่ได้ไปกินข้าวอะไรกับพวกมึงแล้วนะครับเพราะว่ากูต้องไปกินกับกลุ่มใหม่ผมอยู่กับกลุ่มใหม่เพราะว่าตอนนั้นผมเริ่มเกเรแล้วไงผมเริ่มเกเรผมเริ่มรู้จักหลายๆคนแล้วแต่ว่าผมก็ไม่สามารถมาอยู่กับเพื่อน มาอยู่กับไอ้หนึ่งได้ก็คงจะเข้าใจใช่ไหม คนที่หน้าตาเกเรแบบไถเงินอะไรประมาณเนี้ยแบบผมอ่ะมันจะอยู่กับเพื่อนที่แบบด้วยกันไม่ได้แล้วนะครับนะแต่ว่าที่ผมไปอยู่กลุ่มนั้นก็เพราะว่าผมอยากจะ ปกป้องมันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันค่อนข้างที่จะโดนอะไรหลายๆอย่างเนาะโดนหาเรื่องโดนอะไรนะครับก็เป็นเพื่อนคนแรกแล้วมั้งที่ผมยอมเข้าร่วมอะไรที่มันไม่ดีเพื่อจะได้ปกป้องเพื่อนผมนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับถ้าผมไม่เข้าร่วมด้วยนะครับผมก็ต้องโดนรังแกจน3ปีแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่แบบว่าบางทีเพื่อน ที่อยู่ในกลุ่มอ่ะพวกเด็กเกเรอ่ะมันหมั่นไส้หนึ่งก็มีนะครับมันหมั่นไส้หนึ่งแล้วก็แบบว่าบางทีไอ้หนึ่งมันทำอะไรไม่ค่อยโดนใจอ่ะคือมึงต้องเข้าใจไอ้เหี้ยว่าเด็กแบบเหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วก็ติดเกมติดการ์ตูนนะคือมันแบบมันเป็นเป้าเล็งสำหรับพวกเด็กอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่นั่นแหละนะครับเวลามันจะหาเรื่องอะไรหนึ่งทีเนี้ยผมก็จะบอกเดี๋ยวกูไปทำไอ้หนึ่งให้เองเดี๋ยวกูทำให้เองมึงไม่ต้องทำหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทำมันให้นะครับผมก็พูดแบบเสียงแข็งกับพวกมันนะแย่ที่สุดก็คือในชีวิตผมนะครับก็คือผมต้องต่อยไอ้หนึ่งตอนนั้นอะ มันมีคนหมั่นไส้มันคนหมั่นไส้มันแต่ว่าไอคนที่หมั่นไส้ไอหนึ่งอ่ะมันเสือกอยู่กลุ่มเดียวกับผมแล้วก็มันก็กะว่าจะไปทิ่มไอหนึ่งเลยนะครับกะแบบเอาจริงเอาจังเลยเฮียกะแบบแม่งทิ่มให้แบบเข้าโรงพยาบาลเลยแต่กูก็บอกมึงไม่ต้องทำหรอกไอ้เฮียมึงไม่ต้องทำหรอกไอ้เฮียเดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวกูทำให้มึงไม่ต้องทำหรอกไอ้เฮียแต่ว่าทีเนี้ยแม่งเสือกแบบไอ้เฮียมันจะให้ผมมาไปต่อยไอหนึ่งเพื่อรักผมไอ้เฮียแต่ว่ามันแบบพวกมันจะดูกันด้วยนะครับผมก็เลยแบบได้วะไอ้เหี้ยตอนนั้นครับหลังเที่ยงผมบอกว่าหนึ่งเดี๋ยวพอหลังเที่ยงอะคาบว่างอะมึงจะโดนมึงจะต้องโดนกูต่อยนะเพื่อนไอ้เหี้ยหนึ่งบอกโอเคกูบอกว่ามึงตอนโดนกูต่อยอะมึงทำอย่างเงี้ย แล้วก็กัดฟันแน่นๆเลยนะเพื่อนกัดฟันแน่นๆเลยนะมึงยอมทนเจ็บหน่อยนะเพื่อนเพราะว่ากูจะต้องแสดงให้มันสมจริงมากๆเลย พอถึงช่วงที่ไอ้หนึ่งมันจะต้องโดนอ่ะไอ้กลุ่มผมบอกไป เอาเนี่ยมึงเอาเลยมึงทิ่มมันเลยเหี้ยมึงทิ่มมันให้กูดูดิ ผมก็เลยแบบเดินไปหามันนะครับแล้วก็เริ่มจากตบหัวเพื่อนก่อนตบหัวไอ้หนึ่งก่อนเพื่อให้เตรียมตัวมึงต้องทำอะไรนะครับเสร็จแล้วผมก็หวดเลยต่อยบริเวณช่วงท้องเนี่ยต่อยอย่างเงี้ยรัวๆแล้วก็ถีบให้ล้มโครมไปทุกๆหมัดที่เข้าไปนะครับพยายามให้โดนส่วนที่ไม่สำคัญที่สุดแล้วก็ทำเป็นเสียงดังๆหน่อยทำเป็นเสียงดังๆหน่อย เชี่ยอะไรอย่างเงี้ยต่อยไปก็พยายาม save เพื่อนผมให้มากที่สุดครับเน้นส่วนที่ไม่สำคัญนะครับแล้วก็ถีบให้มันแบบหงายหลังตกลงไปแต่ว่าไม่ต่อยหน้าไม่ต่อยอะไรที่มันอวัยวะที่มันสำคัญนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเลวร้ายที่สุดในชีวิตผมที่ผมตอนนั้นทำแล้วล่ะนะครับแต่ว่า ทำไงได้วะเฮียถ้าเกิดว่าให้พวกแม่งมันทำไปหนึ่งก็โอ้โหผมว่าแม่งหนักกว่านี้จริงๆนะครับตอนนั้นอะผมว่าแม่งหนักกว่านี้เผลอๆไอ้หนึ่งแม่งเข้าโรงพยาบาลเลยแต่ว่าให้ผมทำดีกว่าอย่างน้อยก็ฟกช้ำนิดหน่อยแต่ว่าแบบ จะได้ไม่ต้องโดนรังแกอีกนะครับก็หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ไม่มีอะไรที่แบบรุนแรงอีกแล้วนะครับรุนแรงอีกแล้วสำหรับไอ้หนึ่งก็อยู่ได้ยาวๆยันจบม.3 แล้วก็แบบแยกย้ายกันด้วยได้ด้วยดีเลยเรียกได้ว่าคนคนนี้นี่ นะฮะถือว่าเป็นเพื่อนคนแรกของผมจริงๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับหนึ่งนะครับขอบคุณมากหนึ่งอะไรที่ไม่ดีบูมก็ขอโทษนะจริงๆก็ขอโทษไปในแชทแล้วแต่ว่ามาทำคลิปอย่างนี้มันน่าจะโอเคมากกว่าแต่ว่ากูคิดว่ามึงคงจะเขินไม่อยากให้กูเล่าเรื่องไอ้เหี้ยเบ้ง500มึงแน่นอนไอ้เหี้ย <laughs> แต่ว่ากูเล่าไปแล้วสัตว์เพราะฉะนั้นไม่ทันแล้วหนึ่งนะครับก็นะครับใครที่มีเพื่อนนะครับนะน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็มีเพื่อนที่คิดว่าเป็นเพื่อนแท้ของเรานะครับก็พยายามรักษาเขาเอาไว้กว่าเราจะได้ใครคนหนึ่งเนี่ยนะครับมาเป็นเพื่อนแท้มาเป็นมิตรภาพที่แท้จริงเนี่ยคือมันหายากมากครับมนุษย์บนโลกเราใบเนี้ยครับมันมีแต่แบบจ้องจะหาผลประโยชน์จากเราเนี่ยเยอะนะครับเยอะมากๆเลยพอมันไม่ได้ผลประโยชน์จากเรามันก็หายหัวไปนะครับไม่สนใจใยดีกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจอเพื่อนแบบนี้แล้วก็พยายามรักษาเอาไว้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนะวันนี้ก็มาเล่ากันนะครับว่าใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามฟังเรื่องราวหรือว่าชอบบ่าวบูมเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เยอะๆนะครับนะเดี๋ยวพอผม ไปนอนแล้วก็จำได้ว่ามีเรื่องไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่ากันให้ฟังเลยนะครับเรารับประกันได้เลยว่าน่าจะชอบชีวิตผมแน่ๆเลยนะครับมันมีอะไรแบบโคตรมันเลยนี่ยังไม่ได้เล่าชีวิตตอนแบบทำงานหรือว่าแบบอะไรอีกนะ รับประกันว่ามันแน่นอนนะครับนั้นเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวจะเล่ากันให้ฟังนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดไลค์กดติดตามสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม